โอ้โหเกือบลืมบท
ฮะ
ลืมชื่อเรา
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับปิยะครับเป็นไงคู่นี้สมิลา
แล้วก็เดินทางมาถึงคู่ที่แฟนมวยรอคอยนะครับเพชรจีจ้ามีคุณนะครับจะเจอกับภูตะวันสอสมัยการช่างครับต้องบอกว่าคู่นี้เป็นมวยหญิงอนาคตไกลทั้งคู่นะครับเพชรจีจ้านั้นมีชื่อจริงว่านิลดามีคุณครับเกิดเมื่อวันที่31ธันวาคมเป็นชาวอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ มีคุณแม่ทองวันมีคุณนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ผู้จัดการ ครั้งล่าสุดนั้นชนะน็อกแก้วกล้าเกียรติคงฤทธิ์นะครับที่ศึกอัศวินดำแล้วก็หายไปนานครับหลายเดือนเลยนะครับ ส่วนภูตะวันนั้นมีชื่อจริงว่าพิมพ์ชนกคงอ้วนเป็นบุตรของคุณพ่อธงชัยคุณแม่อารินนะครับ เป็นชาว อำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ครับมีคุณสมศักดิ์เมยกำเนิดเป็นหัวหน้าคณะเซียมองตลาด นานะครับเป็นผู้จัดการตลาดผักเป็นผู้จัดการครับ ครั้งล่าสุดนั้นชนะคะแนนฟ้าหลังฝนสิทธิเอกลักษณ์ที่โรงเรียนบ้านน้ำร้อนวิทยาคม เพชรบูรณ์ครับ โอ้คู่นี้ คิดว่า ตอนประกบนี่ยังไม่เห็นตัวนี่ผมคิดว่าเพชรจีจ้านี่ใสเลยครับ
ใสเนี่ยฮะพอไปเจอตัวจริงของ
โอ้ย
ภูตะวันได้หนาได้หนัก
เพราะจริงๆแล้ว คือเราต้องยอมรับว่าคู่ชกของเพชรจีจ้านี่หายากพี่ปิยะ
หายาก ดูภูตะวันนะฮะ10 ล้อเสียหลักยังหักหลบอ่ะไม่ไหวไอ้ยะ
ไอ้ยะ
โอ้โหกรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับราเชนทัพทิมเจ้าของฉายาไม่ชัดเจนราเชนไม่ชอบครับ มีสิทธิ์แก้สับกับชูมือไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนศรีนินมีเพชรชูชาติหลวงพลสุรพัฒน์บุญอุ้มให้คะแนนอยู่ข้างล่างครับ
พลตำรวจตรีดร.เสวก ปิ่นสินชัยบอกว่ายังไงก็ต้องจัด ถึงจะเสียเปรียบได้เปรียบก็ต้องจัดให้เพชรจีจ้าชนะก็หาว่า หมูอีก จัดมวยไม่เป็นอีกจัดให้แพ้เดี๋ยวก็หาว่า ดูเดี๋ยวต้องบอกลำบากนะคน
ได้
จะได้ชกกับผู้ชายก็ไม่ได้
จัดเนี่ย
ไม่ได้
ชกผู้ชายก็ไม่ได้อีก
แต่ไงก็ตามก็ยังเป็นมวยที่ชก2ยกนะ แล้วก็2 นาทีนาทีละ
2 นาทีโอ้โห
ยกละ2 นาที5 ยก
อาวุธเขาถึงขั้นขยี้ตานะเพชรจีจ้าออกทุกดอกขั้นขยี้ตา
<laughs> ใช่
เรา
ทำได้ยังไงอ่ะ
ดูการออกอาวุธก่อนดีกว่า
มายากลยังจนใจอ่ะ
หมดยกที่1ครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เกิดความคาอกคาใจกันนะครับระหว่างทางด้านของพยัคฆ์กอไซกับปลุกเสก ประกบคู่ล้างตาแน่นอนครับส่วนจะมีเดิมพันเมื่อไหร่ติดตามนะครับคู่เมื่อสักครู่นี้ถือว่าแม่สองยก อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหมัดมวยนี่ไม่แน่ไม่นอนครับมาถึงคู่ที่3ครับเรามาชมความสวยความงามของเยาวชนผู้หญิงบ้างนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของเพชรจีจ้ากับภูตะวัน เห็นรูปร่างของภูตะวันแล้วหลายคนคง เป็นห่วงเพชรจีจ้านะวันนี้เจอของใหญ่ของหนักเลยครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพชรจีจ้าเจอแต่ตัวเท่ากันแล้วก็ไฟนี้เรือเวทีจากสุดำไปหลายเดือนนะครับแล้วเจอมวยใหญ่ไม่แน่นะครับ background นะครับของทางด้านของ ภูตะวันครับมาจากเพชรบูรณ์นะครับมีการเตรียมตัวมาพอสมควรนะครับวันนี้ได้ใหญ่ถือว่าเป็นเกมที่คู่ขี้นะครับถามว่าในใจผมชอบใครก็ยังชอบที่ทางด้านของเพชรจีจ้าฝีมือดีกว่าหลักเหลี่ยมดีกว่าครับแต่เลือกเวทีครับถ้าไม่แน่ไม่นอนอาจจะขยับขยายได้ครับในยกท้ายๆครับ ติดตามความมันบนเวทีต่อครับ
เอาละครับ
ขอยืนยันว่าเป็นนักมวยหญิงนะครับฝ่ายน้ำเงิน
ไอ้ที่ว่าใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคุณ
คืออะไร
<laughs> ที่คุณว่าชัวร์อาจจะไม่ชัวร์ก็ได้ครับ
อ่า
ฝากอีกทั้งนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของอาจารย์เสรีศรีสุราชด้วยนะครับ
ฮะ
ที่
แสดงอะไร
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของเสรีศรีสุราชด้วยนะครับขออภัยผิดขอโทษโกรธขออภัย
ถ้าผมผิดผมขอโทษ
ที่ได้ โกรธขออภัย
ไม่เป็นไรผิดกันได้
ครอบครัวของอาจารย์เสรีครับตอนนี้อาจารย์เสรีได้จากไปแล้วนะครับลูกศิษย์ลูกหาเขาโปรดทราบด้วย จะไปเคารพศพที่สุราษฎร์พุนพินก็ได้ครับ
อยู่ที่พุนพินนะ อยู่ที่พุนพินสุราษฎร์ธานีนะครับ
พุนพิน
แล้วก็ในวันพุธที่3กันยายนนี้นะครับสนามกองบิน21อุบลราชธานีนั้นมีศึกยอดมวยสยามนัดพิเศษนะครับ จะโดยคุณบัญญัติศรีธัญรัตน์นะครับ ส่วนวันศุกร์ที่5กันยายนพี่เทพิทักษ์ไปเยี่ยมเยียนเวทีมวยลุมพินีกันได้นะศึกลุมพินีแชมเปี้ยนไกลๆศุกร์ที่5 นี้ครับศุกร์ที่5นี้ครับ
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่ อ๋อไปสวิสสิไม่อยู่
อ๋อไม่อยู่นะ
ครับผม
ไปเอาฟุตบอลไปแข่ง
พาไปแข่งสวิส
โอ้โห นี่ครับเพชรจีจ้าเล็กกว่าเห็นชัดเลยนะครับ ภูตะวันนั้น ได้เปรียบรูปร่าง
เมื่อเช้าช่างนี่
โอ้
แบก3 กิโล
ใช่ต้องยอม เพราะ พิกัดเดียวกันนั้นหาตัวไม่ได้
ใช่ไหมแต่ว่าดูเธอก็สามารถเอาตัวรอดได้นะดูนะ
ต้องหาตัวใหญ่มา คือตอนนี้ต้องยอมรับในการทำ
โอ้ดูดิดูดิ
โอ้ย
เอาละครับวันนี้เราอาจจะได้เห็นอะไรหลายอย่างว่า
โอ้ย
มวยไทยนั้นถ้าเจอกับตัวใหญ่ๆจะเอาตัวรอดได้อย่างไร
ใช่
ดูครับ
โอ้แล้วที่สำคัญนั้นมาจับตาดูว่าเพชรจีจ้านั้นเขาเก่งจริงหรือเปล่าโอ้ย
ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับ นี่แบกกัน3 กิโลนะ
TKO เลยครับ TKO แล้วเธอจะเจอใครล่ะ
โอ้หายากครับ
พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามีให้ชมกันต่อครับ
โอ้บางทีต้องเห็นใจจริงๆครับ สู้ไม่ได้ก็คือสู้ไม่ได้แพ้คือแพ้ครับมวยเราต้อง save ไว้เป็นอย่างดีนั่นคือเพชรจีจ้าห่างเหินจากเวทีไปนานครับแต่ก็กลับมาก็ยังสวยงามเหมือนเดิม